ประวัติของปราสาทศรีขรภูมิ ข้อมูลทั่วไป ยุคสมัยการก่อสร้าง ผู้สร้างและช่างฝีมือ จุดประสงค์ในการสร้าง ลักษณะสถาปัตยกรรมสำคัญ ความสำคัญทางประวัติศาสตร์และศิลปกรรม สถานะในปัจจุบัน
ข้อมูลทั่วไปปราสาทศรีขรภูมิ ชื่อเรียก ชื่อไทย ปราสาทศรีขรภูมิ ชื่อภาษาอังกฤษ ปราสาทศรีขรภูมิ ชื่อท้องถิ่นในอดีต ยังไม่มีหลักฐานยืนยันชื่อเดิมในยุคขอม อาจเป็นชื่อที่กรมศิลปากรตั้งขึ้นตามตำบลที่ตั้ง ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ประเทศไทย จังหวัดสุรินทร์ อำเภอศรีขรภูมิ ตำบลสะขวัญ พิกัด ใกล้กับทางหลวงหมายเลข 226 สุรินทร์ศรีสะเกษลักษณะภูมิประเทศ ตั้งอยู่ในที่ราบลุ่มเหมาะแก่การเพาะปลูก เป็นพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำธรรมชาติ และคมนาคมเชื่อมต่อดีในยุคโบราณ ประเภทของโบราณสถาน เป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดูแบบไสยวนิกาย นับถือพระศิวะเป็นเทพสูงสุด สร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาโดยพราหมณ์ หรือผู้นำในท้องถิ่นที่สังกัดอำนาจของอาณาจักรขอม ปรากฏการจัดวางปราง5องค์ บนฐานศิลาแลงเดียวกัน รูปแบบศิลปกรรม ยุคศิลปะแบบขอมแบบบาปูอูน ผสมกับศิลปะแบบคลัง วัสดุที่ใช้ ฐานและโครงสร้างส่วนล่าง ศิลาแลง องค์ปรางหลักและองค์ประกอบศิลป์ หินทราย ทับหลังและลวดลาย พบภาพพระศิวะทรงโคนนทิ พระวิษณุ นางอัปสร เทวดาในท่าร่ายรำ และลวดลายใบไม้พันเถา สถานะทางกฎหมาย ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติ โดยกรมศิลปากร มีการบูรณะและอนุรักษ์โดยหน่วยงานภาครัฐ ตั้งแต่กลางพุทธศตวรรษที่ 25 เปิดให้เข้าชมเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม บริบททางประวัติศาสตร์ พื้นที่อำเภอศรีขรภูมิในอดีต อยู่ในแนวเขตอิทธิพลของอาณาจักรขอม และมีความเกี่ยวข้องกับเส้นทางการค้าทางบกและศาสนา การสร้างปราสาทนี้สะท้อนถึงการปักหมุดอำนาจและศาสนาในเขตแดนของจักรวรรดิ บทบาทในปัจจุบัน เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สำคัญของจังหวัดสุรินทร์ ใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมท้องถิ่น เช่น การแสดงพื้นบ้าน หรือเทศกาลย้อนยุค เป็นจุดเรียนรู้ด้านศิลปกรรมขอมสำหรับนักเรียนนักศึกษาและนักวิชาการ
ประวัติการค้นพบและการบูรณะโดยกรมศิลปากร การค้นพบและการสำรวจเบื้องต้น ช่วงเวลาการค้นพบอย่างเป็นทางการ แม้ว่าชาวบ้านในพื้นที่จะรู้จักปราสาทศรีขรภูมิมานาน แต่กรมศิลปากรได้เข้ามาสำรวจและศึกษาทางโบราณคดีอย่างจริงจัง ในช่วงปลายทศวรรษ 2490 ถึงต้นทศวรรษ 2500 สภาพตอนค้นพบ ปราสาทอยู่ในสภาพชำรุดหลายจุด โดยเฉพาะปรางรองทั้ง 4 พบเศษชิ้นส่วนของทับหลังกระจัดกระจาย บริเวณโดยรอบถูกปกคลุมด้วยวัชพืช และไม่มีการดูแลรักษาอย่างเป็นระบบ การเก็บข้อมูลเบื้องต้น กรมศิลปากรได้บันทึกภาพถ่าย สวดทรงของปราง ทับหลัง และศิลปกรรมตกแต่ง เพื่อใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการวิเคราะห์รูปแบบศิลปะ และกำหนดยุคสมัยของโบราณสถาน การบูรณะและอนุรักษ์ การบูรณะครั้งแรกโดยกรมศิลปากร เริ่มดำเนินการอย่างจริงจังในช่วงพ.ศ. 2513 ถึง 2520 โดยมีการเสริมความมั่นคงของฐานปราง และประกอบชิ้นส่วนทับหลังที่แยกออก เข้ากับองค์ปรางอีกครั้ง ขั้นตอนการบูรณะ ขุดแต่งบริเวณฐานรากปราสาท เพื่อสำรวจร่องรอยโบราณสถานอื่น ๆ เช่น บันไดทางขึ้น คูน้ำ หรือแล้วประกอบชิ้นส่วนที่สึกกร่อนบางส่วน เพื่อให้เข้าใจภาพรวมของลวดลาย ใช้วัสดุดั้งเดิมและเทคนิคดั้งเดิม ผสมเทคนิคสมัยใหม่ในบางจุด เพื่อไม่ให้เสียคุณค่าแท้ดั้งเดิม การบูรณะสำเร็จสมบูรณ์ ปราสาทศรีขรภูมิได้รับการปรับภูมิทัศน์รอบๆและติดตั้งป้ายข้อมูลสำหรับนักท่องเที่ยว เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ทางโบราณคดีในระดับท้องถิ่น การศึกษาวิจัยเชิงวิชาการ กรมศิลปากรได้ตีพิมพ์รายงานการสำรวจโบราณสถาน และผลงานวิจัยในวารสารศิลปากร ซึ่งชี้ให้เห็นว่า ทับหลังพระศิวะทรงโคนนทิ และลวดลายต่างๆ อยู่ในศิลปะบาปวน ช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 16 โบราณสถานนี้มีความเชื่อมโยงกับปราสาทหินอีกหลายแห่งในภาคอีสาน เช่น ปราสาทบ้านพลวง สุรินทร์ และปราสาทตาเมือนธม ศรีสะเกษมีการเทียบเคียงศิลปกรรมกับเมืองพระนครของกัมพูชา และระบุว่าเป็นช่วงขยายอิทธิพลของขอมเข้าสู่ดินแดนไทยตอนล่าง สถานะปัจจุบันและการจัดแสดง ปราสาทศรีขรภูมิขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติอย่างเป็นทางการ ในทะเบียนของกรมศิลปากร ใช้เป็นพื้นที่ศึกษานอกสถานที่ของโรงเรียนในภาคอีสาน มีแผนพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยเชื่อมกับปราสาทในละแวกใกล้เคียง เช่นปราสาทบ้านไผ่
โบราณวัตถุที่เคยพบณปราสาทศรีขรภูมิ 1. ทับหลัง Lintels พบเศษชิ้นส่วนของทับหลังหลายชิ้น กระจัดกระจายอยู่รอบๆปรางรอง ลวดลายเป็นแบบศิลปะบาปวน แสดงภาพเทพเจ้าฮินดู เช่น พระศิวะประทับนั่ง พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ วัสดุเป็นหินทรายสีแดงอมชมพู สลักลึกคมชัดในบางจุด แม้จะชำรุดไปมาก 2. เสาประดับประตู Colonnettes พบเสาประดับประตูที่หักเป็นท่อน บางชิ้นยังมีลวดลายดอกไม้และเกลียวเชือก แสดงถึงความประณีตของช่างสมัยนั้น วางกระจัดกระจายใกล้แนวผนังที่พังทลาย 3. ฐานโยนี โยนี หินทรายถูกฝังบางส่วนในดิน แสดงถึงพิธีกรรมไสยวนิกายที่เคยมีการประกอบขึ้นในปราสาท ช่องระบายน้ำยังคงเห็นได้อย่างชัดเจน 4. ชิ้นส่วนศิวลึง ลิงกะ พบเศษศิวลึงที่หักกลางลำ หรือเฉพาะส่วนยอด ทำจากหินทรายเนื้อแข็ง สีเข้มกว่าองค์ประกอบอื่น 5. ประติมากรรมเศียรเทวรูป Heads of Deities พบเศียรเทวรูปสวมมงกุฎสไตล์บาปวน คลัง ขนาดเล็กไม่เกิน 30 เซนติเมตร คาดว่าเป็นชิ้นส่วนจากเทพเฝ้าประตู ดูวารปาลา 6. เศษเครื่องปั้นดินเผาโบราณ กระเบื้องหลังคา ชิ้นส่วนภาชนะเคลือบ หลายชิ้นเป็นเครื่องปั้นดินเผาสมัยลพบุรี ที่บ่งบอกว่ามีการอยู่อาศัยหรือประกอบพิธีกรรมต่อเนื่อง
รายละเอียดของแต่ละปรางณปราสาทศรีขรภูมิ 1. ปรางประธาน Central Main Tower ขนาดและโครงสร้าง ปรางใหญ่ที่สุด สูงประมาณ 12-15 เมตร ฐานกว้างกว่าองค์อื่น โครงสร้างทำจากศิลาแลงผสมหินทรายที่แข็งแรง ความสำคัญ เป็นที่ประดิษฐานหลักของเทพเจ้าฮินดู โดยเฉพาะพระศิวะ ตามไสยศาสตร์ของไสยวนิกาย ลักษณะสถาปัตยกรรม ประดับด้วยลวดลายปูนปั้นและแกะสลักที่ฐานและรอบๆประตู มีช่องหน้าต่างจำกัดเพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ สภาพปัจจุบัน ได้รับการบูรณะและเสริมความมั่นคง ทำให้โครงสร้างเดิมกลับมาทรงตัวดี 2. ปรางรองทิศเหนือ Northern Satellite Tower ขนาด เล็กกว่าปรางประธานประมาณ 30-40% บทบาท มักเป็นที่ประดิษฐานเทพหรือเทวรูปรองที่เกี่ยวข้องกับพระศิวะ เช่น เทวรูปพราหมณ์ หรือเทวดา ลักษณะเด่น ผนังมีทับหลังสลักภาพเทพวิษณุและนางอัปสรา ผิวหินบางส่วนชำรุดและมีการซ่อมแซมบางส่วนในภายหลัง สภาพ ส่วนยอดและบางส่วนพังทลาย ต้องได้รับการอนุรักษ์อย่างระมัดระวัง 3. ปรางรองทิศใต้ Southern Satellite Tower ขนาดเท่ากับปรางรองทิศเหนือและใต้ บทบาท อาจใช้ประกอบพิธีกรรม หรือบูชาพระแม่อุมา หรือพระศิวะภรรยา หรือลักษณะเทพธิดา ลักษณะเด่น มีทับหลังลายใบไม้พันเถา และเทพอัปสราร่ายรำ พบคราบตะไคร่น้ำและรอยแตกร้าวที่ฐาน สภาพ มีรอยทรุดตัวและถูกปกคลุมด้วยต้นไม้เล็กๆ ก่อนการบูรณะ 4. ปรางรองทิศตะวันออก Eastern Satellite Tower ขนาด ใกล้เคียงกับปรางรองทิศเหนือและใต้ บทบาท ใช้เป็นจุดบูชาเทพเจ้าทางทิศตะวันออก เช่น พระพรหมหรือเทพเจ้าท้องถิ่น ลักษณะเด่น ผนังมีลวดลายปูนปั้นและภาพสลักของเทวดารับใช้พระศิวะ มีฐานโค้งมนและคานหินปิดทับหลังบางส่วน สภาพ เสาหินและฐานมีรอยชำรุดบางจุด แต่ยังคงโครงสร้างหลัก 5. ปรางรองทิศตะวันตก Western Satellite Tower ขนาด เท่ากับปรางรององค์อื่น ๆ บทบาท มีความเชื่อว่าประดิษฐานเทพเจ้ารักษาทิศตะวันตก เช่น เทพผู้พิทักษ์หรือเทวดาอารักขา ลักษณะเด่น ลวดลายทับหลังมีทั้งเทพและสัตว์ในตำนาน เช่น นาคหรือคารุต ผิวหินส่วนใหญ่ชำรุด ต้องบูรณะโดยการเสริมความมั่นคง สภาพ ส่วนฐานบางส่วนทรุดโทรมหนัก แต่ยังคงรูปทรงเดิมในระดับหนึ่ง
ยุคสมัยการก่อสร้างปราสาทศรีขรภูมิ ช่วงเวลาโดยประมาณ ปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 17 ประมาณคริสตศตวรรษที่ 11 ถึง 12 อยู่ในช่วงปลายของยุคคลัง และเริ่มเข้าสู่ยุคบาปวน ตามแบบศิลปะเขมร ลักษณะศิลปกรรมที่สัมพันธ์กับยุคสมัย องค์ประกอบ ศิลปะที่เกี่ยวข้อง รายละเอียด ทับหลัง ศิลปะบาปวน พบลวดลายพระศิวะ ทรงโคนนนทิ ใบไม้พันเถา เทวดาร่ายรำ รูปเคารพ ศิลปะคลังและบาปวน ได้แก่พระศิวะ พระวิษณุ และนางอัปสร โครงสร้างโดยรวม ศิลปะขอมแบบคลังบาปวนผสม องค์ปรางก่อด้วยศิลาแลง ฐานเป็นชั้นลดหลั่นซ้อนกัน มีมณฑปเชื่อมด้านหน้า บริบททางการเมืองในช่วงก่อสร้าง พื้นที่ภาคอีสานตอนล่างในช่วงนี้อยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรขอม ซึ่งกำลังขยายอำนาจมาสู่ดินแดนที่เป็นไทยในปัจจุบัน ปราสาทศรีขรภูมิอาจเป็นศาสนสถานสำคัญของศูนย์ชุมชนขนาดกลาง ที่เชื่อมโยงกับเมืองศูนย์กลางเช่น พิมายหรือโคกเมือง การเปรียบเทียบกับศิลปกรรมร่วมสมัย ปราสาท สมัย ลักษณะคล้ายกัน ปราสาทพนมวัน คลัง บาปวน ลวดลายทับหลังคล้ายกัน ปราสาทพิมาย บาปวน นครวัด องค์ปรางกลางและมณฑปด้านหน้าคล้ายกัน ปราสาทบ้านพลวง คลัง สัดส่วนองค์ปรางคล้ายศรีขรภูมิ ข้อสันนิษฐานด้านการก่อสร้าง สร้างขึ้นโดยอำนาจท้องถิ่นที่รับอิทธิพลจากอาณาจักรขอม มีการเชิญช่างฝีมือระดับสูง จากเมืองศูนย์กลางของขอมมาช่วยในการก่อสร้าง การวางผังห้าปราง สะท้อนคติจักรวาลแบบฮินดู
ผู้สร้างและช่างฝีมือของปราสาทศรีขรภูมิ ผู้สร้าง ผู้อุปถัมภ์การก่อสร้าง เจ้าผู้ครองท้องถิ่นในสมัยอาณาจักรขอม ปราสาทศรีขรภูมิ มีหลักฐานศิลปะและรูปแบบสถาปัตยกรรม ที่ชี้ชัดว่าได้รับอิทธิพลจากศิลปะเขมรแบบบาพูองค์ ซึ่งเจริญในราวปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 17 เป็นช่วงที่พระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 และที่ 2 มีอำนาจในอาณาจักรขอม เขมรโบราณ วัตถุประสงค์ในการสร้าง สร้างขึ้นเพื่อเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย โดยมีพระศิวะเป็นเทพประธาน เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางศาสนา และการปกครองที่แสดงออกผ่านสถาปัตยกรรมศักดิ์สิทธิ์ ช่างฝีมือ กลุ่มชาวเขมรในท้องถิ่น คาดว่าเป็นชาวเขมรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อีสานใต้ ซึ่งในสมัยนั้นยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของเขมรโบราณ พวกเขามีความรู้ทางด้านวิศวกรรมการก่อสร้าง การแกะสลักหินทราย การวางผังศาสนสถาน รวมถึงความเข้าใจในหลักจักรวาลคดี ศิลปกรรมระดับสูง ลวดลายที่พบ เช่น นางอัปสร เทวดา พระศิวะทรงโคนนทิ พระวิษณุทรงครุฑ ล้วนมีความประณีตสูง แสดงให้เห็นถึงความชำนาญและจารีตศิลปะเขมรแท้ องค์ความรู้การก่อสร้าง โครงสร้างอิฐและหินทราย ถูกออกแบบให้สอดคล้องกับแกนจักรวาล หรือ Axis Mundus และทิศทางศักดิ์สิทธิ์ เช่น การหันหน้าไปทางทิศตะวันออก การยกฐานศาสนสถานขึ้นสูง ลักษณะเด่นที่สะท้อนฝีมือช่าง การแกะสลักลวดลายใบไม้พันเถาที่ซับซ้อน การออกแบบประตูหลอกด้านทิศต่างๆ อย่างสมมาตร การจัดองค์ประกอบของปรางประธานและปรางรองทั้ง 4 แบบผังปัญจายตนะ หรือ 5 องค์รวมศูนย์
จุดประสงค์ในการสร้างปราสาทในศิลปะเขมร ถวายเป็นพุทธบูชาหรือเทวบูชา ส่วนใหญ่สร้างเพื่อเป็นสถานที่สถิตของเทพเจ้า เดวลายะ เช่น พระศิวะ พระวิษณุ หรือพระโพธิสัตว์ การประดิษฐานลึง หรือศิวลึง หรือเทวรูป แสดงความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่นั้น เป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณของเมือง ปราสาทมักตั้งอยู่บริเวณแกนกลางของชุมชนหรือเมืองโบราณ แสดงให้เห็นถึงแนวคิดจักรวาล มันดาลา โดยปราสาทแทนเขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นศูนย์กลางจักรวาล แสดงพระราชอำนาจและบุญบารมีของกษัตริย์ พระมหากษัตริย์ หรือขุนนางผู้สร้างปราสาท มักได้รับการยกย่องว่าเป็นธรรมิกราช หรือผู้ปกครองที่มีบุญญาธิการ การสร้างปราสาทคือการสั่งสมบุญเพื่อบรรลุจุดหมายทางธรรมและอำนาจ เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของนักบวช มีระบบสถาปัตยกรรมรองรับการบูชา สรงน้ำเทวรูป จุดบูชาไฟ การอัญเชิญเทพ เป็นต้น
ห้องภายในปราสาทถูกออกแบบให้สะท้อนความลี้ลับและศักดิ์สิทธิ์ เช่น ช่องแสงเฉพาะทาง การวางผังแบบสมมาตร เป็นศูนย์กลางการศึกษาทางศาสนา ในบางกรณี ปราสาททำหน้าที่คล้ายอาสมสำหรับศึกษาคัมภีร์ พระเวท และปรัชญาอินเดียโบราณ สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรและศาสนา การสร้างปราสาทแสดงให้เห็นการบูรณาการระหว่างศาสนาและรัฐ เช่น การสถาปนาพระมหากษัตริย์ให้เป็นเทพราชา เดวาราชา
ความสำคัญทางประวัติศาสตร์และศิลปกรรมของปราสาทศรีขรภูมิ ประวัติศาสตร์ ศูนย์กลางศาสนาและอำนาจในภาคอีสาน ปราสาทศรีขรภูมิเป็นหนึ่งในศาสนสถานของโบราณที่สำคัญในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย สะท้อนถึงอิทธิพลของอาณาจักรขอมที่ขยายอำนาจมาถึงพื้นที่นี้ในช่วงศตวรรษที่ 11 ถึง 12 จุดเชื่อมโยงระหว่างวัฒนธรรม ปราสาทแห่งนี้แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างศิลปะขอมและวัฒนธรรมท้องถิ่น รวมถึงการเชื่อมโยงกับศาสนาฮินดูและพุทธศาสนาในภายหลัง ฐานที่มั่นทางการเมืองและศาสนา เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและบุญญาธิการของผู้ปกครองในยุคนั้น ที่ใช้ศาสนสถานเป็นเครื่องมือในการสร้างความชอบธรรมและความมั่นคงทางอำนาจ ศิลปกรรม สถาปัตยกรรมแบบบาปวน ปราสาทศรีขรภูมิเป็นตัวอย่างที่เด่นชัดของศิลปะเขมรยุคบาปวน ที่มีลักษณะเฉพาะคือการออกแบบปรางประธานที่สูง และลวดลายแกะสลักที่ประณีต ลวดลายทับหลังและหน้าบันที่งดงาม พบลวดลายเทพเจ้าฮินดู เช่น พระศิวะทรงโคนนที พระวิษณุ นางอัปสร และเทวดาร่ายรำ ซึ่งแสดงถึงความศรัทธาและทักษะศิลปะขั้นสูง การวางผังและโครงสร้าง ผังปราสาทแสดงถึงความเชื่อทางจักรวาลคติ โดยจัดวางองค์ประกอบสำคัญ เชิงสัญลักษณ์ เช่น ปรางกลาง แทนเขาพระสุเมรุ และปรางรองทั้งสี่ล้อมรอบ การใช้วัสดุและเทคนิคก่อสร้าง ใช้วัสดุหินทรายและศิลาแลง ผสมผสานกับเทคนิคการก่อสร้างที่ทนทาน และออกแบบให้มีความงดงามในรายละเอียด ความสำคัญในยุคปัจจุบัน แหล่งเรียนรู้และท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ปราสาทศรีขอรภูมิเป็นหนึ่งในแหล่งโบราณคดีที่สำคัญของภาคอีสาน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ งานบูรณะและอนุรักษ์ มีการดำเนินการบูรณะเพื่อรักษาสภาพโบราณสถาน และฟื้นฟูลวดลายศิลปกรรม เพื่อเผยแพร่ความรู้ และอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรม สัญลักษณ์ของเอกลักษณ์ท้องถิ่น ปราสาทศรีขรภูมิเป็นตัวแทนความภาคภูมิใจของชุมชนในภูมิภาค และสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ และความเชื่อที่เชื่อมโยงกับอัตลักษณ์ท้องถิ่น
ขอมกับเขมรมักถูกใช้แทนกันในภาษาไทย แต่แท้จริงแล้วมีความต่างกันทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ และการรับรู้ทางวัฒนธรรม ซึ่งควรเข้าใจแยกออกอย่างชัดเจน โดยผมจะสรุปให้เข้าใจง่ายที่สุดครับ ขอม vs เขมร ต่างกันไหม คำตอบสั้น ขอม คือคำที่คนไทยสมัยก่อน เรียกชนชาติเขมร หรืออาณาจักรที่ปกครองโดยเขมรโบราณ เขมรคือชนชาติจริง ๆ ที่ยังดำรงอยู่ในปัจจุบัน นั่นคือชาวกัมพูชา ขยายความอย่างละเอียด ความหมายของ ขอม ขอม ในเอกสารโบราณไทย หมายถึง อาณาจักรหรือกลุ่มชนที่ใช้ภาษาเขมรโบราณ และมีวัฒนธรรมแบบเขมร คำนี้มักใช้เรียกกลุ่มที่ปกครองพื้นที่ในอีสานและภาคกลางของไทยในอดีต เช่น ขอมบ้าน ขอมเมือง ขอมดำ ปรากฏบ่อยในจารึกไทย เช่น จารึกสุโขทัยที่พูดถึงการสู้รบกับขอม ซึ่งหมายถึงอำนาจจากอาณาจักรเขมรในอดีต ในแง่โบราณคดี ศิลปะขอม หมายถึง ศิลปะของอาณาจักรเขมรโบราณ เช่น ศิลปะแบบบาปวน นครวัด บยน ความหมายของเขมร เขมร หรือขแม คือชื่อเรียกของชนชาติหลักในประเทศกัมพูชาทั้งในอดีตและปัจจุบัน มีภาษาเป็นของตนเองคือภาษาเขมร หรือ Khmer Language ใช้เรียกตัวเองว่าขแม เป็นผู้สืบทอดวัฒนธรรมอาณาจักรขอม เช่น อังกอร์วัด พระนครธม ในเชิงชาติพันธุ์ เขมรคือ ethnic identity ส่วนขอมคือ historic และ political label ที่คนไทยใช้เรียก เทียบแบบชัดๆ ประเด็น ขอม เขมร ใช้ในบริบทไหน ขอมคือประวัติศาสตร์และโบราณคดี เขมร คือชนชาติภาษาชื่อประเทศ ภาษา ขอม คือภาษาเขมรโบราณ เขมร คือภาษาเขมรหรือขแม ใช้เรียกใคร ขอม คืออาณาจักรหรือกลุ่มชนในอดีตที่ปกครองโดยเขมร เขมร คือชนชาติเขมรทั้งในอดีตและปัจจุบัน ความหมายในปัจจุบัน ขอม มักหมายถึงอารยธรรมโบราณ เขมร หมายถึงประชาชนกัมพูชาและเชื้อสายเขมร สรุปในประโยคเดียว ขอม คือคำเรียกเขมรโบราณในภาษาไทย ซึ่งหมายถึงอารยธรรมหรืออำนาจของอาณาจักรเขมรในอดีต ขณะที่เขมร คือชื่อชนชาติที่ยังมีอยู่ในปัจจุบัน